นะครับเออเดี๋ยวนะสี่พระยา สวัสดีคุณศรีพระยานะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องของ Laddawann นะคะ น้องฮักแพงก็ลืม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 กดแม่กดดิกดกดกดเลยแล้วก็เอ่อ your language really interesting. I don't understand nothing. Yes, my my language is Thai language, Thai Thailand. We are come from Thailand and now we write in Thai language. พี่ตุ๊กบอกว่าคุณศรีพระยาสวัสดีนะคะ ตุ๊กดีใจมากๆเลยที่คุณมากราบขอบพระคุณทุกๆ คนเช่นกันนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้น้องนะคะ น้องฮักแพงก็สวัสดีกับพี่ศรีพระยานะคะ พี่นิคมบอกว่าอีตาพี่สายน้ำสีสายทุจ้า โอ้โหแบบว่าก็มีฉายากันเยอะแยะนะเนี่ย น้องฮักแพงก็พี่นิคมทูจ้านะคะ พี่ตุ๊กก็หัวเราะน้ำตาเล็ดมานะคะ แล้วก็ฮักแพงบอกว่ามันหยุดเองใช่ไหมแล้วก็เอ่อ which language speak? Where are you from? I'm from Thailand. I live in Italy. เอ่อ is our language is Thai language. แล้วก็นิดวิทย์ก็บอกว่าเน็ตคนล่าฝันเติมหลังคาบ้านให้หนึ่งกราบขอบพระคุณแทนพี่แนทด้วยนะคะคุณนิดวิทย์นะคะ แล้วก็เอ่อสี่สี่พระยาก็นิคม love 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 มานะคะ พี่เต็มก็ให้ love love มาพี่เต็มให้หัวใจอีโมจิน่ารักมาพี่เต็มสี่พระยาสวัสดีนะคะเอ่อเอตัวเทนน้องยูยี่วาไรตี้ love ที่ ยี่สิบเอ็ด กราบขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ่อน้อง น้องนิดวิฟอ่ะน้องไปแล้วจ้ะ <laughs> น้องไปแล้ว ขอโทษนะคะ นิดวิฟก็บอกว่าคุณนิดวิฟก็บอกว่าสีพระยาสวัสดีนะคะ แล้วก็คุณเอตัวแทนน้องยุยี่ก็ให้ love love มาหนึ่งดวงแล้วมาแล้ว <laughs> มีคนมาข้างๆแล้วไม่มาเติมน้ำให้ Laddawann พี่ตุ๊กบอกว่าคุณเอตัวแทนคุณยูยี่สวัสดีนะคะ ได้ยินไหมคะ มี มีกราเซ มีคนเสิร์ฟน้ำมาทุกคน เดี๋ยวนะ คนนิดบีบหัวเราะมาใช่ไหม Laddawann เรียกน้องเรียกพี่ก็คือปนเปไปแล้ว พี่สุรชัยก็ให้หัวใจมาสองดวง คุณคุณนิดวิฟก็หัวเราะมานะคะ แล้วก็พี่สุรชัยก็ให้ love love มานะคะ แล้วก็คุณตัวแทนน้องยุยี่ก็ให้ love love มาสามดวงนะคะ น้องก้าวก็พี่สุรชัยสวัสดีนะคะ หรือว่าน้องก้าวน้องฮักแพงนะคะ แล้วก็ วินนี่ have a good day สวัสดีครับ กราบขอบพระคุณ thank you thank you have a good day too นะคะ แล้วก็นิดวิฟก็คุณสุรชัยสุดตรงสวัสดีนะคะวินนี่ก็ have a good day สวัสดีพี่น้องทุกคนในช่องนะครับ กราบขอบพระคุณคุณวินนี่นะคะ คุณวินนี่ก็มาสวัสดีทักทายเพื่อนๆในช่องนี้นะคะ แล้วก็ <laughs> พี่พี่ศรีพยาก็บอกว่าพี่ตุ๊ก love love นะคะเอ้ยเดี๋ยวเก็บชอบเก็บอันนี้ <laughs> Love love นะคะ คุณวินนี่ก็บอกว่าโดยเฉพาะพี่ตุ๊กโปรตุเกสสวัสดีนะคะ โอเคนะคะ น้องฮักแพงก็พี่วินพี่วินสวัสดีนะคะพี่ตุ๊กบอกว่ายายวินนี่สวัสดีนะคะ โอ้ยรู้จักกันขอบคุณขอบคุณทุก ๆ คนเลยนะคะโอ้ ใจฟูมากๆเลยพี่เอ่อเพื่อนๆพี่ๆแบบว่าเอ่อเอารถ <laughs> เอาเอารถถังมาลงให้ Laddawanpatour ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็พี่ <coughs> พี่เอตัวแทนน้องยูยีก็สวัสดีพี่วินนะคะ นิดวิบก็สามีน่ารักคงกลัวคอแห้ง <laughs> ใช่ใช่ใช่เขาเห็นเราแบบเราเราพูดเร็วนะ เขาแหย่เขาแหย่เราเล่นนั่นแหละ แล้วก็พี่วินนี่ก็บอกว่าพี่หนีผมไม่พ้นหรอกครับพี่ตุ๊กใช่ไหมพี่ตุ๊กบอกว่ามุงหลังคาให้หนึ่งแผ่นนะคะ คุณสี่พระยานะคะ คุณวินนี่ผมจะตามไป ผมจะตามพี่ไปยิ่งกว่าผีผีจูออนอีก <laughs> ไปตามท่อใช่ไหมตามท่อจำตามช่องระบายอากาศนะคุณวินนี่นะคะพี่ตุ๊กบอกว่ายายวินนี่น้องสาวตุ๊กเองนะคะ คุณเอคุณเอก็ให้หัวใจหัวใจพลังบวกมาสองดวงนะคะวิดนิดวิดก็วินนี่ hello my friend โอเคนะคะ แล้วก็พี่สุรชัยบอกว่าสวัสดีครับน้องก้าวนะคะ พี่วินนี่ก็ให้ผมเป็นแค่น้องเดี๋ยวพี่ตุ๊กรับไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ยอม งานนี้มีไม่ยอมนะคะไม่อยากเป็นน้องนะครับ พี่สุรชัยก็ให้หัวใจ love สีชมพูมาสามดวงขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เออ
Ja.
<laughs> เสร็จแล้วจบแล้ว โอ้ ได้หายใจแล้วชีวิต <laughs> นี่
Ja. Soll die Doktor?
<laughs> พี่ลูบอกว่า ให้ตามหมอให้ไหม หายใจไม่ทัน พี่ตุ๊กบอกว่ายายวินนี่นั่งพูดอยู่นี่ ฉันบอกว่าเป็นน้องสาวฉันขอบคุณนะคะ ที่เธอก็มาช่วยให้กำลังใจน้องสาวของฉันขอบคุณมากๆเช่นกันนะคะ คุณพี่วินนี่ค่ะ แล้วก็นิดวิฟก็บอกว่าเอ้า